สวัสดีค่ะ ชาว Pnat Beautybar ทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปของพี่นัทนะคะ Pnat Beautybar กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานเลยประมาณร่วมปีได้เนาะหวังว่าทุกคนนะคะคงสบายดีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะก็เกิด tension ต่างๆ เกิดขึ้นมากมายนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมาเปิดดูคลิปของพี่นัทนะคะ มารับพลังบวกไปด้วยกันเนาะค่ะพี่นัทเองเนี่ยก็อยากจะมาอัปเดตนะคะ ว่าตอนนี้ใช้สกินแคร์อะไรอยู่นะคะ แล้วก็ผิวตัวเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของอายุนะคะ ตอนนี้พี่นัทอายุ 35 ย่าง 36 นะคะ เดือนหน้าจะ 36 แล้วค่ะ โอ้โห เวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ ปัญหาผิวของพี่นัทตอนนี้นะคะ หลักๆเลยก็คือว่าตอนนี้รู้สึกว่าผิวแห้งมากกว่าปกติเลยนะคะ คือหมายความว่า จะเห็นรอยแบบว่ามีริ้วเล็กๆ ถ้าเกิดว่าบำรุงผิวไม่ค่อยดีเนาะ แล้วก็ หลังจากที่เรานะคะใส่แมสกันมาร่วมปีเนาะ รู้สึกว่าผิวมันไม่ค่อยสม่ำเสมอกันนะคะ ช่วงบนของหน้าจะดำกว่านะคะ ช่วงล่างของหน้าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ยิ่งช่วงไหนที่พี่นัทอะไปตรวจไซต์ก่อสร้างนะ จะรู้สึกเลยว่าหน้าเรามันสีมันไม่ค่อยแบบสม่ำเสมอกันเท่าไหร่นะคะ พอใส่แมสเยอะๆนะ ยังไงคะสิวมาค่ะ เนื่องจากว่าเราใส่แมสเราก็พูดคุยกับคนข้างๆเนาะ มันก็เกิดการหมักหมมอะไรมากมายนะคะทำให้สิวเนี่ยขึ้นบริเวณนะคะ พี่นัทเนี่ยจะขึ้นบริเวณรอบคางนะคะ แล้วก็บริเวณข้างจมูก เพราะว่าพี่นัทเป็นคนติด character ชอบแบบเกาจมูกคันจมูกเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากที่มันหมักหมมจากแมสนะคะ มันก็หมักหมมบนหน้าของเรานะคะทำให้เกิดสิวขึ้นมา พอเป็นสิวอักเสบนะคะ พี่นัททายาแต้มสิวลงไปเนาะ มันก็แห้งค่ะ มันก็แห้งปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราสมัยเราวัยรุ่นสาวๆเนาะ พอมันแห้งปุ๊บมันก็จะลอกนะคะ กลับเป็นผิวปกติเหมือนเดิมค่ะ แต่หลังๆมันไม่เป็นอย่างนั้นนี่คะ มันยังหลังมันพอลอกออกมา มันเกิดรอยดำแบบจางๆนะคะ แล้วก็เวลาแต่งหน้ายิ่งพี่นัทเป็นคนแบบผิวขาวเนี่ย มันจะเห็นได้ชัดไปไหนมาไหนเนี่ย คนเนี่ยทักตลอดเลยว่า เอ้ย รอยสิวเหรอ ช่วงนี้เป็นสิวเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้ผิวหน้ากระจ่างใสหรือว่าเรียบเนียนเหมือนเมื่อก่อนเนาะ ก็เลยไป search นะคะ หาข้อมูลว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง แอบถามนะคะ พี่ๆน้องๆใน IG Story ของพี่นัทนะคะ ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเป็นรอยดำรอยแดงแบบนี้นะคะ จะแก้ไขยังไงบ้างเนาะ ปรากฏว่าค่ะ มีคนแอบเห็นนะคะ แล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์มาให้พี่นัทใช้นะคะ จึงตัวนี้ค่ะ ชื่อว่านะคะ Clinique Even Better Critical Radical Dark Spot Corrector Plus Interrupters ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเคลมว่าเข้มข้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่เร็วกว่าเดิมด้วยนะคะ เพราะว่านะคะมี Active 2 ตัวที่สำคัญเลยค่ะ ตัวแรกนะคะชื่อว่า CL 302 Complex ค่ะ มีตัววิตามินซีเข้มข้นนะคะ ที่จะช่วยลดเรื่องจุดด่างดำบนผิวหน้าของเรานะคะ ให้หายอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ตัวที่ 2 ค่ะ เรียกว่านะคะ Interrupters Complex ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ลดโอกาสให้เกิดจุดด่างดำบนผิวของเรานะคะ เรียกได้ว่าเป็นการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเลยค่ะ First impression แรกของพี่นัทนะคะ หลังจากที่ได้ใช้ครีมนี้นะคะ ก็พอบีบครีมนี้ลงไปบนผิวนะคะ เนื้อสัมผัสครีมเนี่ยก็จะเป็นครีมใสๆแบบนี้นะคะ พอกดลงไปเราทานวดลงบนผิวเบาๆนะคะก็ทาเราไม่รู้สึกว่าเหนียวหนึบหนับเลยค่ะ สบายผิวนะคะ แต่ก็ยังคงความชุ่มชื้นอยู่บนผิวอยู่นะคะ เห็นได้ชัดเลยว่ามันจะมีความแบบว่าชุ่มชื้นอยู่บนผิวเบาๆนะคะ ไม่หนักหน้าเลยค่ะ ใน step ตอนเช้านะคะ หลังจากที่พี่นัทนะคะล้างผิวหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่นัทก็จะหยิบเซรั่มตัวนี้นะคะ ขึ้นมากดนะคะ ประมาณ 1 ปั๊มครึ่งนะคะ แล้วก็ทานวดลงบนผิวหน้าของเรานะคะรอให้แห้งสักครู่นะคะ แล้วก็จะทาตัว primer หรือว่ากันแดดนะคะ พี่นัทจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็นลายเดียวกันนะคะ เพราะทางแบรนด์บอกว่าถ้าเกิดใช้ครบลายเนี่ย ผลลัพธ์นะคะ มันจะเห็นเร็วขึ้นนะคะ แล้วพี่นัทเองก็ชอบเนื้อสัมผัสของตัวนี้นะคะ เป็น Clinique นะคะ Even Better City Box Brightening Aqua Gel เป็น primer ด้วยนะคะ มี SPF 45 เนาะ เจ้าตัวเนื้อครีมเนี่ยนะคะ พี่นัทก็จะทาต่อลงไปเลยเนาะ ก็จะทาลงไปบนผิวนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นทิ้งไว้สักครู่นะคะ หรือว่าจะทา foundation หรือว่าตบ cushion นะคะ แล้วแต่ลุคที่อยากได้ในวันนั้นๆนะคะ ส่วน step ตอนกลางคืนค่ะ พี่นัทก็จะใช้หลังโทนเนอร์นะคะ อันนี้เป็น key สำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นเคล็ดลับของผิวพี่นัทเลยนะคะ พี่นัทจะใช้โทนเนอร์ทุกครั้งหลังจากล้างหน้านะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่ ทำความสะอาดผิวอีก step หนึ่งนะคะ พี่นัทจะใช้เป็นตัวนี้เป็น Clinique นะคะ Clarify Lotion เนาะ อันนี้ใช้มาก่อนที่ทางแบรนด์ส่งมาให้อีกนะคะ ใช้มาหลายขวดแล้วนะ ตัวนี้จะเหมือนเป็นการผลัดเซลล์ผิวเบาๆนะคะ ใช้ทำความสะอาดบนผิวหน้าเนาะ หลังจากนั้นก็จะลงด้วยสกินแคร์นะคะ เป็นเซรั่มตัวนี้เนาะ แล้วก็จะลงด้วยมอยเจอไรเซอร์ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดช่วงไหนที่ผิวหน้าแห้งมากกว่าปกติ พี่นัทก็จะลง oil นวดนะคะ บนผิวหน้าบนผิวลำคอพวกนี้นะคะ แล้วก็หลับไปอย่างมีความสุขค่ะ พี่นัทนะคะได้ลงทุนทดลองใช้มาทั้งหมด 28 วันนะคะ มาดู before after กันเลยค่ะ ใช่แล้วนี่นะคะก็คือเป็นผลลัพธ์นะคะที่พี่นัทใช้ 7 วันนะคะ จะเห็นได้ว่ายังมีรอยสิวอยู่นะคะ ยังมีความแดงอยู่เนาะ เนื่องจากว่ามันเริ่มแห้งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปนะคะ 14 วันค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ รอยจางลงอย่างชัดเจนเลยค่ะ ผลลัพธ์นะคะเห็นได้ชัดเลยว่าลดลงอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าใครนะคะมีปัญหาผิวเหมือนพี่นัทนะคะ อยากจะไปลองตามๆค่ะ แน่นอนเลยค่ะ เราก็ต้องพุ่งนะคะ ไปที่เคาน์เตอร์ Clinique ค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้าทุกสาขานะคะ เจ้าครีมตัวนี้นะคะ ก็จะมีขนาด 30 ml ค่ะ ราคา 2,850 บาทนะคะ ขนาดที่พี่นัทถืออยู่ขณะนี้นะคะ เป็นขนาด 50 ml ค่ะ ราคา 4,100 บาทนะคะ ส่วนใครที่อยากลองก่อนนะคะ ว่ามันได้ผลกับผิวหน้าของตัวเองหรือเปล่านะคะ ใช้แล้วแพ้หรือเปล่านะคะ พี่นัทก็มีขนาดนี้ค่ะ เป็นขนาดเล็กนะคะ ขนาด 10 ml ค่ะ จะขายที่ EVEANDBOY นะคะ แล้วก็ Sephora ทุกสาขาค่ะ ถ้าใครนะคะไม่สะดวกไปห้างสรรพสินค้านะตอนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะซื้อได้ที่ www นะคะ clinique.co.th นะคะ แล้วก็พี่นัทมีสิทธิพิเศษมาบอกนะคะ ถ้าใครนะคะกดโค้ดนะคะ EBCI_ พี่นัท Beauty Bar นะคะ ก็จะได้นะคะเป็นขนาด 10 ml ของ Clinique นะคะ สามารถไปใช้ระหว่างที่เราจะเดินทางนะคะ หรือว่าแบ่งเพื่อนแบ่งคนที่บ้านนะคะ ให้ทดลองใช้มีหน้าใสไปพร้อม ๆ กันได้เลยค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะพอจะมีงบประมาณนะคะ พี่นัทแนะนำเลยนะคะ ให้จัดขนาด 50 ml ไปเลยค่ะ ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะเขาก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ พิเศษมีส่วนลดมี gift voucher นะคะ อัดกันให้แน่นเลยค่ะ รับรองซื้อขนาด 50 ml นะใช้แล้วก็จะเห็นผลลัพธ์ต่อเนื่องนะคะ หน้าก็จะขาวกระจ่างใสไม่มีจุดด่างดำไปเลยค่ะ ใครใช้แล้วชอบนะคะ เจ้าตัว EBCI แบบพี่นัทนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ชอบให้พี่นัทอัปเดตสกินแคร์ความสวยความงามแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของพี่นัทด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ รับรองค่ะ เราจะมีคลิปเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์น้ำหอมกระป๋องกระเป๋านะคะ ช่วงนี้ซื้อเพียบเลยค่ะ อยู่บ้านว่างเกินค่ะ บัตรเครดิตโล่งนะคะ ก็กดไปหลายอยู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพี่นัทจะมาอัปเดตคลิปของพี่นัทบ่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่ยังมาคอมเมนต์รูปพี่นัทอยู่เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายไปแล้วนะคะ